นี่นะคะ เก็บเรียบ เดี๋ยวให้ดูว่าดอกอะไรนะตรงนี้ เดี๋ยวแม่ให้ดูว่าดอกอะไรนะ เป็นดอกฟันสิงโตนะคะ อิหยังเกาะ เพิ่นเอามากินเพิ่นบอกว่ามันคือ มันคืออะไรนะ เพิ่นบอกว่ามันเหมือน เอ่อ คิดบ่ออก เอ่อ ผักขี้เหล็กบ้านเราว่าซั้น เพิ่นว่าคือผักขี้เหล็กบ้านเราทุกคน ดูสองสาวนั้นจ้ะ นี่เขาจะเกิดตามตรงนี้นะคะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยจ้ะ ว่าสองสาวนี้เก็บเรียบเลย <chuckles> ซึ่งเป็นการดีบ่ บ้านนั้น บ้านนี้ก็คืออยู่สวีเดนเนาะทุกคน เขาบ่อยากให้ต้นอันเนี้ยเกิดขึ้น มานี่ลูก อย่าออกไปถนนนะ มาหาแม่ เก็บกลับมาเนี่ย ตรงนี้ยังเหลืออยู่ บ้านนี้เพิ่นบ่อยากให้ อ่า อันเนี้ยเกิด เพราะว่าถ้าเกิดแล้วเวลาเขา อั่น เกสรเขาร่วงกระจายปลิวไปทั่วทิศทั่วแดน บางคนก็แพ้นะคะ บางคนก็แพ้ บางคนก็บ่แพ้ เอามาโชว์แม่ซิ หนูได้อะไรบ้าง คุณ โอ้โฮ หอมไหมลูก อื
Mm.
ม มันชื่อดอกอะไรนะ ชื่อดอกอะไร
Maskrosor.
Maskrosor มันเป็นชื่อของภาษาสวีเดนเหรอคะ
Kan.
อือฮึ ไหนมันเป็นดอกยังไงมาให้แม่ดู มันเป็นดอกสีเหลืองนะคะทุกคน คือคือจั่งดอกดาวเรืองบ้านเราเลย ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ
Samma jag har.
พู้นน่ะ อ๋อ น้องจุลินมาวีซ่ามาม่าหน่อยเร็ว <chuckles> เนี่ยเขาสิเกิดตามมันเนี่ย
Mamma vit blomma.
อ๋อ ดอกไม้สีขาวน้องบอก
มันนั่งไง
อ๋อ ไม่มีเหลือจ้ะ ไม่มีเหลือ เพราะว่าสองสาวนี้เก็บเรียบนะคะ ดอกไม้นี่เขาบ่หวงนะคะทุกคน ซึ่งคนไทยเราบางครั้งก็เก็บไปลวกกินนะคะ ไปลวกกิน <chuckles> ไหนน้องจูได้อะไร ไหนแม่ดูสิ ว้าว ฟิลุกตาลุกตา อืม ความสุขของเด็กน้อย
ด ด
บรรยากาศก็แดดออกแล้วนะคะทุกคน
จูลินวู
ดีมากมาย ดูสิ โอ้โฮ เยอะแยะมากเลยลูก หนูจะเอาไปอะไรทีนี้
เอาไป
บางคนก็เก็บไปทำชานะคะ เฮ็ดชาก็ได้ ใช่ไหม เนี่ยต้นเขาจะอยู่ตาม เนี่ย ต้นเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ กำลังดอกตูมก็มี ดอกตูมก็มี รอให้เขาบานก่อนสิลูก เก็บ <chuckles> จะเก็บหมดเลยเหรอ ต้องรอให้เขาบานก่อนดีไหมคะ
จูลีเนี่ยน่ารักน่ารัก
อืม <clears throat>
Och tack.
อืม
Den där måste fiolin.
อ่าฮะ
อันนั้นของไทยพี่นะ
เต็มบ้านเลยนะสองสาวนี่เก็บไป
ของมิน
อือฮึ ที่จริงออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าเจอดอกไม้จักรยานก็บ่ปั่นจ้ะหาเก็บดอกไม้เสย เด็กน้อยเอ้ย อือฮึ ความสุขของเด็กๆสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาสามารถพิมพ์คุยพูดคุยกันได้นะคะ
Nej, nej, nej.
อืม เดี๋ยวแม่ให้ดู น้องเก็บหมดแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็ไม่เหลือที่จริงเหลืองเต็มแล้ว เหลืองเต็มเลยนะคะ ตรงนี้น้องเก็บนู่นตรงนึง สีเหลืองเขาจะกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ Fin the yellow there. It's really nice. Now spring have อ่าอุ้ยผึ้ง อุ้ยทุกคนดู มีผึ้งด้วย เป็นไงบ้างเด็กๆได้เยอะหรือยัง
เห็นได้ไง
เก็บจนหมดเลยเหรอคะ
นั่นไง
โอ้โห ดอกอะไร present สิ present สิมันชื่อดอกอะไรนะ ชื่อดอกอะไรนะคะ
ไม่รู้
อันสีเหลืองนะคะ ที่หนูรู้ชื่อดอกอะไรนะ
Den där maskrosor.
มาสกูซูมีสีอะไรลูก
สีขาวสีเหลือง
<laughs> สีเหลือง
ลูก
โอ้ fin
จูลีน
สีเหลือง ภาษาสวีเดนเรียกอะไรอ่ะ
Gul.
Gul โอเค อ่ะแล้วอังกฤษล่ะลูก
Yes.
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรอ่ะ สีเหลืองอ่ะ บอกแม่หน่อยสิ
Ocean.
ไหน เอาไปทิ้ง พี่จ๋า ภาษาอังกฤษสีเหลืองเขาเรียกว่าอะไรนะ
Titta, titta.
ความสุขของเด็กน้อยว่าติ เอาเมื่อกี้ขึ้น Wi-Fi บ้านอยู่แต่ไม่มาเป็น ห้าจี แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ Hello everyone เอ้ย หนู สวัสดี ยี่สิบสี่ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลย แม่จะไลฟ์แป๊บเดียว เอาให้ดูนะคะว่าเด็กๆ วันนี้เขามาทำอะไรกัน นี่ เขามาเก็บดอกอันนี้นะคะ ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือ เมีย โอ้ย เยอะจัง นี่ดอกอันนี้ ซึ่งคนไทยเรานะคะ เอ่อ เรียกว่าฟันสิงโตเนาะ ฟันสิงโตนี้สามารถเอาไป อ่า ทานได้นะคะ บางคนเอาไปเฮ็ด เอ่อ ชา เอาไปลวกกินก็ได้ เอาไปเฮ็ดชาก็ได้ กินกับลาบ กินกับผักหยังก็ว่าไป ไปลวกหรือว่าไปแกงนะคะ อืม ดอกมันจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นดอกที่สวยมาก เหมือนดอกทานตะวันบ้านเราเลย นะคะ ดอกทานตะวัน เหมือนดอกทานตะวันเลย มาอีกแล้ว
Du tappade den!
อ๋อ โอ้ เยอะเลย คนนั้นเก็บอะไรคนนั้น
คนนั้นเนี่ยมันตัวหญิง
<sighs> เจ้าหญิงเก็บอะไรเจ้าหญิง
Mamma!
จ๊ะ
Mamma!
จ๊ะ
Tutus!
อ๋อ คนนี้เก็บหิน เซียน ไหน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  อย่าโยนเอากลับมา Inte kasta <coughs> นี่แหละค่ะ วันนี้ก็พามาดูความสวยงามของดอกไม้นะคะ ซึ่งถ้าสองสาวนี่เห็นนะคะ ไม่มีเหลือนะคะ เก็บไปหมดเลย แล้วคนสวีเดนก็ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าเขา เขาอยากทำลาย แต่ว่ามันไม่สามารถทำลายได้ เพราะว่าเขากระจายไปทั่วพื้นที่นะคะ อันนี้ อืม เกิดอยู่ทุกที่ โอเคนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ตั๊กกี้ก็จะลาไปก่อนเนาะ พามาดูบรรยากาศสวยงามแล้วก็ นี่แหละ เด็กๆเล่นกัน ระวังล้มนะลูก Inte springa <coughs> Jasmine kom och säga hej då Kom och säga hej då
Hej då!
Kom vinka hej då här <laughs> บ่มา ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you everyone Thank you so much We can see next time Bye bye.